สวัสดีค่ะ เกษตรกาฬสินธุ์ pa.d channel <coughs> เมื่อนี้หลังจากฝนตกเนาะเมื่อคืนว่านนี่ฝนตกเมื่อคืนบ่ตกซ้ำนี่ ออกไปเอาต้นกล้วย ออกไปเอาต้นกล้วยมาให้ไก่ ก็เลยเห็นยอดผักบุ้งงามงามเลย อันฝนตกผักบุ้งมันก็จะเป็นผักทอดยอดนะผักบุ้งเนาะนี่ งามปะ เห็นผักบุ้งงามงาม สวยงามมากเลยยอดผักบุ้งเก็บมา ที่นี่ <coughs> เอานี่มานำ ต้นสโหนแม่นบ่ ต้นสโหนได้นี่เนาะ จะมาปลูกที่นา บัดที่นี่ ไปเห็นอันนี้อีก <laughs> สวนผักนะเบิ่งสวนผัก ถึงน้ำฝนนิดเดียวเพิ่นก็อยากงามเลยเนาะ ไปฟังทั้งนี้เนาะ ฟังทั้งนี้ปลูกใหม่หมู่บ้าน <coughs> ปลูกใหม่บักพริก ปลูกอันแซมต้นเก่านี่ ปลูกพริกแซมต้นเก่าอันนี้ต้นเก่าเพิ่นเนาะนี่ ต้นเก่าเพิ่นได้น้ำฝนก็เป็นดอกขึ้นนั่นนะอันนี้ต้นไม้ปลูกแซม นี่ ต้นเก่าใบยิกยิก <laughs> มันแรงจัดแรงมากๆ 5-6 เดือนนะ มาที่นะเบิ่งทางนี้เห็นดอกกระเจียวงามงาม จะพาไปเก็บ ดอกกระเจียวที่โดนน้ำฝนหลังจากที่แห้งขี้ดินแห้งกัก ดอกกระเจียวมันสิสางดอกไว้ข้างล่างเนาะ อันนี้เป็นผู้หมักแตงเด้อเดี๋ยว อัน หมักแตงมันเกิดเองเนี่ย ทำสวนปลูกผักอีตูเนาะบางทีหมักแตงเกิดเอง สิแม่ในเพิ่นเฮียลงมาเนาะนี่เป็นหมากก็ได้นั่น นั่นหมากสีขาวมันตะงามอยู่ดิ นั่นหมากสีขาว สวยงาม หมากแตง <coughs> อันนี้ผักอีตูเนาะ ผักอีตูตัดจนเกลี้ยงได้รอบนึงเพราะว่าเพิ่นเป็นดอกเบิ่ง เพิงก็มาตอมดอกผักอีตูเห็นปะ เนี่ย เพิงหื้อนิ่มนี่ละ แต่เพิงนั้นมันนิ่มให้มันนิ่มให้มันเพิง เนี่ย อันเพิ่นก็ล่อความแข็งแรงเนี่ยต้นบักฮวงก็งามอัน ต้นบักฮวงก็งามอันได้น้ำฝน สองมือสองคืนนึง แต่ว่าบ่ตกแห้งดอก พอซุ่มๆบ่น้ำบ่ไอ้ น้ำบ่ขังอันนี้ดอกไม้ก็อยากงามเนาะโอ้ยสวยงามให้ดอกไม้ นี่ ผึ้งก็ดีใจ มีสองดอก มีสองสี สีนี้ สีนี้ สีนี้กับสีส้ม สีส้มกับสีโอรสเนาะ สีชมพูบ่ นี่ อันนี้ก็ โอ้ย อันนี้ก็เป็นต้นมัน อดีตตรงนี้เป็นที่ปลูกต้นมัน มัน 5 นาที เอาออกเนาะ บังดอกไม้เบิด เอาออก เอาออก โชว์ดอกไม้น่ะ โชว์ดอกไม้น่ะ เนาะ อันนี้ต้นมะขามเทศ กินแล้วก็โยนเมล็ดมันมาดิ มันก็ขึ้น ดึงขึ้นยากที่สุดคือต้นมะขามเทศเนี่ย นี่ ดอกไม้เราจะได้สวยๆแล้วเนาะ นี่เป็นอุ้มดอกไม้ อันนั้นมะเขือเปราะหนาม มีคนอยากได้เมล็ดมันก็เลยเหลือลูกแก่ๆไว้ เมล็ดไปเพาะ อันนี้เป็นอะไรนะ นมสิงโตนี่ เป็นยาได้นี่เพิ่นว่ากะ นี่ค่ะเนี่ย พอฝนตกมามันก็สวยงามเนาะ แต่พาย่างไปเบิ่งดอกกระเจียว ก่อนจะพาเบิ่งดอกกระเจียว พาเบิ่งอันนี้ต้นทุเรียน ต้นทุเรียนปลูกไว้สองต้น นี่ต้นนี้น่าจะตายเรียบร้อยแล้ว เนี่ย ต้นนี้ก็ใบร่วง แต่ว่า แตกยอดอ่อนขึ้นมาแล้วนั่นน่ะ แตกใบอ่อนขึ้นมา เห็นบ่ นี่ แตกใบอ่อนขึ้นมา เออ ต้นนี้สงสัยจะรอดอยู่ แต่ต้นนี้ไม่มีใบอ่อนเลย สงสัยจะไม่รอดแล้ว เขามีการมาดึง เนี่ย มาถอนราก มาถอนหญ้า บอกไม่ให้ถอนหญ้าตรงนี้นะจ๊ะ เขาไม่ให้ถอนหญ้าใต้ข้างๆเนาะ คุณสามาถอนหญ้าไป กระทบกระเทือนตายไปแล้ว ต้นนั้นอยู่ไกลหน่อย ก็ตาย <laughs> ไป จะพาไปเบิ่งดอก อุ้ย ต้นมะอื้อกับใบงามปางซางขึ้นได้น้ำฝนบัดนี้ นี่ก็สวยนี่ แพวใบหยิกนี่ นี่ แพวใบหยิกต้นเพิ่นเอ็นไปนู่นนะ แต่ว่าแขนงก็เกิดขึ้นมาตรงนี้ แพวใบหยิก กินได้ทั้งปี พาไปเบิ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นมะเขือ ให้รอฝน มะเขือ มะแข้ง เขือพวง อันนี้ นี่มะเขือพวง หรือว่ามะแข้งที่เป็นใบหยิกๆ ใบหยิกๆ ส่วนใบนี้มะเขือ เขือธรรมดา นี่เป็นดอกกระเจียว อันนี้ตรงนี้ ตรงนี้รดน้ำไอ้ต้นอันนี้ประจำเนาะ ดอกกระเจียวก็เลยขึ้น นี่แหละ ดอกกระเจียว ขึ้น แต่ว่าเพิ่นขึ้นมาแก่แล้ว อายุเยอะแล้ว จะพาไปดูดอกอ่อนๆ เห็นบ่พู้น อันนั้นบ่ได้รดน้ำ น้ำฝน นั้นน้ำฝนไม่ได้รดน้ำ กระเจียวเนาะ เก็บดอกกระเจียวให้ดูกัน ป้าดีบ่ได้อัน <coughs> ไอ้ลงคลิป YouTube นานแล้ว หลายวันแล้วนี่ 10 วันแล้วมั้ง ติดงาน ช่วยงานบุญงานบวช โอ้ย แต่อร่อยนะดอกแบบนี้ ดอกตุ๊ปุ อร่อย กินดิบก็ได้ กินสุกก็ได้ ดอกกระเจียวหวาน ดินแข็ง มือบังกล้อง แต่ละ นี่ นี่ กองไว้กัน ว้า ตั้งหลายดอกกอเดียวเนาะ <laughs> เนื้อ 10 กอก็ นี่ ดอกกระเจียว หวานเพชรน้ำผึ้ง ไม่ได้เอาสาย ไม่ได้เอาไมค์นะ จะซื้อไมค์ จะซื้อไมค์ไร้สายอยู่ ยังไม่ได้ซื้อ ว่าจะซื้อ อยู่ข้างใต้เห็นปะ ข้างใต้เป็นหน่ออยู่เลย หน่อจนต้นจะขึ้นมา อันนี้เป็นดอก ดอกอ่อน นี่เห็นไหม กองไว้ได้ตั้งหลายดอก <laughs> เดี๋ยวกลบไว้ เดี๋ยวก็ขึ้นดอกมาอีกที่นั่นเนี่ย ขึ้นเป็นต้นแล้วก็เป็นดอกอีกที่แต่นี่ โห สวย สวยงาม นี่มึงเนี่ย กอนี่ได้จักดอกนี่ สอง สาม แปดดอกไหม กอนี้มีตั้งแปดดอก โห เดี๋ยวไปเอาดอกนั้น มีลวกหนึ่งแล้ว เดี๋ยวจะพาไปเอาตรงริมนู่นนะ เดี๋ยวจะพาไปเอาตรงริมนู่น เดินไปไกลนิดนึง หันหลังมานี่ ตะกี้เก็บดอกกระเจียวได้เท่านี้เนาะ แปดดอก หันหลังมาเจอดอกนี้ ดอกกระเจียวฝาแฝดนี่มีขาเดียวนี่ เห็นบ่ มีขาเดียวแต่ข้างบนมีสองดอก มีสอง เนี่ย มีสองยอดดอกนี่เห็นบ่ เนี่ย นี่ยอดหนึ่ง นี่ยอดหนึ่ง อุ้ย สวยงามมากเลย ดอกกระเจียวฝาแฝด ถ่ายรูปไว้ก่อน ป๊าด ดอกกระเจียวฝาแฝดที่นี่นี่ เพิ่งเคยเห็น เพิ่งเคยเห็นดอกกระเจียวฝาแฝด สวยงามมาก เดี๋ยวนี่เห็นไหม ดอกกระเจียวสองดอกมันจะมีสองยอดอย่างนี้ อันต้นเมื่อกี้นี่ดอกเดียว มีสองยอดนะ นี่ อันนี้ไปลวกได้ไหม อันนี้ไปลวกด้วยนะ ไปลวกด้วย มีสองดอก นี่อีกสองดอกนะคะ ดอกกระเจียวถอนเอานะ ถอน นั่น เกือบจะแก่แล้ว แต่ก็กินได้อยู่ เกือบแล้ว ฮ้อนแล้ว หลังบ้านก็ นี่ <coughs> เบิ่งยอดอันนี้ ยอดไอ้อะไรนะ เป็นตาแซ่บเนาะ มึงเนี่ยยอดใหญ่ๆ นี่ มัลเบอรี่ มึงเนี่ย โอ้ย หัก มึงเนี่ย ยอดมัลเบอรี่ นี่ เดี๋ยวไปผัดน้ำมันแซ่บแซ่บ ลวกก็แซ่บอะ ผัดน้ำมันก็แซ่บนี่ มึงเนี่ย ยอดที่เปรตเปรตอยู่ <laughs> มัลเบอรี่ นี่ อุ้ย เพีย ยอดใหญ่ๆ นะ นี่ มัลเบอรี่เอาไปลวกดิ ดอกกระเจียวก็ลวก มัลเบอรี่ก็ลวก ยอดใหญ่ยอดงาม โอ้ย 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 เนี่ย <laughs> มันเป็นยางๆ นะ ไปล้างออก เดี๋ยวพามาหลังบ้านมาเบิ่งต้นบักฮุ่ง เนี่ย ปลูกใส่ถุงไว้เด้อนี่ เนี่ย กำลังงามแล้ว ส่วนต้นนี้เนี่ย จะเป็นช่อดอกแล้วนี่ เกิดพร้อมกัน นี่ อันนี้ย้ายจากตรงนี้ มาใส่ถุง ใส่ถุงไว้ อันนี้ไม่ย้ายออกไป เบิ่งต้นใหญ่ต่างกันเนาะ เนี่ย ต้นใหญ่จะเป็นดอกนี่ นี่เป็น อันนี้เป็นต้น เป็นสวนผักคะน้า นี่เด้ ผักคะน้า สวนผักคะน้า มันอายุได้นานนะ ผักคะน้านะ แต่นี่เป็นต้นมะเขือพวง หรือว่ามะแข้ง จะปลูกไว้ ถ้ามันไม่เป็น ถ้ามันบ่ติดลูกก็จะเสียบ เอายอดมะเขือมาเสียบ ให้มันเป็นมะเขือต่อยอด มะเขือพวง พาพี่น้องเบิ่งเพราะว่า ไม่ได้ลงคลิปนานอัปเดต พาไปเบิ่งคอกไก่จักหน้อย คอกไก่ เล้าไก่คอกไก่เล้าไก่นะ นี่อันนี้เป็นไก่พันไข่นะคะ ไก่พันไข่ไหลสัดเสร็จนี่ อันตัวผู้ตัวใหญ่ใหญ่เห็นไหม นี่ตัวเมีย ไอ้สีดำเหมือนกับพันไข่กันเนี่ย พันไข่เบิดอันสีแดงนี่กับพันไข่ นี่ฮะ ไก่พันไข่นะคะ เอ้ยทำอะไรอยู่มุมนั้นเฮ้ย ทำอะไรอยู่มุมนั้นหนูทำอะไร <laughs> นี่ตัวผู้ ขันเสียงเขากล้องเบิด นี่ตัวเมีย อันนี้ลูกเขา อันนี้อนุบาล อันนี้คอกอนุบาลลูกเขาคอกอนุบาล <laughs> คอกอนุบาล อันนี้รุ่นน้อย พาไปดูรุ่นน้อยนี่รุ่นน้อยนี่ อันนี้รุ่นน้อย รุ่นน้อย อันนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อย อย่านะอย่ามาจิกตัวเล็กเด้อ อย่าพาชมสวนนะคะ อันนี้ต้นมะพร้าวกำลังติดลูกบางบ่ติดลูกบางเพราะว่ามันแรงจัด ยามรดน้ำใส่ฝุ่นก็ยังบ่งามอยู่ ยังบ่ติดอยู่ ตรงนี้ เอานี่มาวางล่องเบิง ไม้จิกบ้านเฮาแม่เพื่อเฮ็ดบดเกิดให้มันเกิดธรรมชาติ ไม้จิกแห้ง ตัดมา เอาเฟืองคุ้มน้ำหดเพื่อเพิ่งเกิดเห็ดบดนะ อันนี้ก็เป็นไก่คอกไก่ นี่หาหกคอกค่ะคอกไก่ อันนี้ก็เป็น ขี้ไก่เก็บออกมาไว้จะไปลงหน้า ปลูกผักปลูกต้นไม้ ค่ะค่ะ พอดีพาชมอันนาบ้านสวนผักกับมาหอดคอกไก่ชมหอดคอกไก่เนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ เพื่อนฝากเบิ่งคลิปประดีในเด้อบ่ค่อยอันมีเวลาคัดแต่เฮ็ดงานเฮ็ดเวียก <laughs> บ่ได้อัดคลิปอัดกล้อง ขอบคุณหลายๆ ทุกการรับชมทุกการติดตามค่ะ มื้อนี้ก็ท่านได้ทาหน้าอยู่ ทาแป้งอยู่ <laughs> ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ